มาพี่น้องใส่หนู ยามเวลาหกโมงแลง โอ้บ่พอหกโมงแหลก
จำไปเรื่องของนี้เด้อ
นี่เด้อไม้เด็ดพี่น้อง ได้ล่ะ
ฮะ
นี่เด้อไม้เด็ดทุกคนสิบ่เห็นดอกนี่นี่นี่เห็นมันนี่เห็นมันนี่ เห็นเนาะงามเนาะ ปุ่นพี่น้องเขา เขาลุมก็คือโดนมาเฮ็ดเด้อ นี่โดนมันเฮ็ดนี่ผมบ่อยากให้มันมาเฮ็ด เฮ็ดทำไมบ่รู้ นี่ครับคนถือกล่อง
เห็นเห็นงูวะ
ฮะ
เห็นขางูวะ
ที่ไหน
นี่
ไหน นี่แหละไปหา เป็นขาบงู
อันนี้
ไป
อันนี้
ไหนอ่ะ
อันนี้ขางก็กล้วย นี่
มันมีเลยอ่ะ
นี่แหม
แล้วก็กล้วย
นี่
โอ้ย ขาบงู เออสร้างบ่เกี่ยวน้ำเฮาเนาะ นี่คนรัก นี่ไม่เฮามีสิบสองอัน อือฮึ พุ่น เขียงหน้า ท้องฟ้าที่สดใสของโอมังกะเสะ ก่อไผ่ ตูตี